เรากำลังออกเดินทางนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับผม
ได้ทำไมตัว
บอกนะบ้านมันอยู่นี่กัน
ได้ไหม ตามเลย
เอ้ยอย่าอันนี้บ่มีอ่ะ
นะ
อย่านี้บ่มีอ่ะ
ยกไปมึงแชทส้มไงเนี่ย
มา
อ๋อไอตัวน้อยเลย ตัวน้อยก็เอาดีนะ
ของมันเลยอ่ะเหยียบเนี่ย
ไหนมาเหยื่อตะกี้อยู่ไหนนายใจ ลาพาราเลยแก อู้มาแหงไว้ดอกเนี้ย
ปอบหน่อย
มา ระวังตกเสีย
ระวัง
มัน
ไหนไหน
นั่นกันนะ
เออ เอาดี
มีที่เอี่ยมตัวไหม
ปะ
มีเอี่ยมตัวหรือไหม
พอมีแล้ว
ไอ้สีทองมัน
เอาสีทองมี
นี่ลมมามั้งกะ
พอลงมาได้
โฟนแล้วกันเนี่ยเม็ดเบลเลอร์เลยนะเดี๋ยวก็ย้ายเข้าท่มเนี่ย
ฝนเลย บอก
แต่มันจะกินผิวน้ำมาปล่อยเราอะ
พอ
เออ กลิ่นสีจะแจ๊สอะ
โคน
โฟนแล้วก็
อยู่บ้านพูนประตูนี่
เดี๋ยวก็ถึง
ฮะ
เดี๋ยวก็ถึง ปะเข้าร่มเข้าร่ม
เก็บความดีกว่า
ตีเนี่ยตีหน้าดินตีนะ
ที่เดียว มีหิมตัวน่ะ
ป่า
บอกโหมันขึ้นพร้อมกัน
เดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้ก่อน เอาแล้วเอาแล้วเอาเรื่องแล้ว
เปิด ไม่ได้ก่ออยู่
เดี๋ยวนะ
ก่อมัน
ฮะ
ก่อหลัง
โอ้
เปล่าเปล่าไป
ฟาวเลย อ๋อไม่โดน
โอ้เอ๊ยกขึ้นเรือยกขึ้นเรือ ยกขึ้นเรือยกขึ้นเรือ โอ้มันชอบกาสีนี้เนาะ
จับมัน
โดนละ กระสูบอุ้ยโดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน
ระวังระวังระวัง เฮ้ยลงมาเกี่ยว
นี่ระวังระวังระวัง
เกี่ยวโดนนี้
เออ โอ้
เย็นเลยใจเย็น ใส่โหด
ชบพอดี
ใส่โหดที่แท้ถู
ดูดเลย
ดูดแอ้กอจ้วง
เออ
ดู โลกดียักษ์ใส่เลย
ต้องก็ดีหน่อยเยี่ยมไหม
มา
โอ้โห
โอ้ยปล่อยตี
เอาละ
โอ้ย
เดี๋ยวมันต้องมีตัวใหญ่บ้างละ ใหญ่วะ
เอาแล้วกันนะ
ตายกัน ใหญ่ อุ้ยใหญ่โอ้โห เอ๊ะกลับไปกันไว้
โอ้หลุดเลย
โอ้สายใหญ่ เก็บ โอ้สายโลได้เอาอันนี้ไอ้อะ gripper มีกะ
ง่ายนะ
ไม่ใช่เอา gripper นี่
ก็จะเป็น บรรยากาศอ่างน่าจะเข้าอ่างสองนะครับผมอ่างสองของเขื่อนภูมิพลนะครับก็ ทางไปบ้านสมงนะครับ เสพบรรยากาศไปก่อนนะครับช่วงนี้โอ้น้ำกระจายครับ เต็มต้อง ก็ถือว่ายังมีลมนะครับแต่ก็คลื่นไม่สูงเท่าไหร่ เรือเล็กออกจากฝั่งได้นะแต่เรือใหญ่ควรจอดนะ อากาศ เดี๋ยวถ้าถึงหมายเมื่อไหร่เดี๋ยว ผมจะถ่ายทอดอีกทีนะครับตอนนี้ก็ เสพบรรยากาศไปก่อนนะครับบรรยากาศเขื่อนภูมิพลนะครับก็ถือว่าอากาศบริสุทธิ์มากนะครับผม เมฆก็เริ่มเปิดบ้างนะครับแต่ว่ายังเปิดไม่เต็มที่เดี๋ยวรอดูสายๆหน่อย